สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาบางนานะครับ แล้ววันนี้เราจะพามารู้จักกับเครื่องตัวนี้เลยครับ
เครื่องนี้นะคะก็คือเครื่อง Visio Office ทรี นะคะ หรือว่า VO สาม ค่ะ ใช้วัดพารามิเตอร์ตานะคะ ให้เหมาะกับกรอบแว่นที่คุณลูกค้าเลือกค่ะ
และในเครื่องนี้นะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปชมเลยครับไปซึ่งในขั้นแรกเราก็จะทำการสวมใส่ตัววัดพารามิเตอร์ตัวนี้ก่อนเลยครับ อืมจะได้แบบนี้เลย
เดี๋ยวยืนหน้าเส้นเขียว แล้วก็มองตาดำตัวเองในกระจกไว้ก่อน เล่นมือถือในระยะที่เราใช้งานปัจจุบัน
นี่คือเป็นการจำลองนะครับว่าเราใช้มือถือระยะไหนนะครับ ตรงมือถือนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงมือถือ
ต่อไปจะให้เงยหน้ามองหลอดไฟ ด้านบนนะคะ แล้วก็กลับมามองตาตัวเองในกระจก หันมาทางด้านมือค่ะ แล้วก็เหลือบตาไปมองตัวเองในกระจก อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดขนาดของตัวกรอบนะคะ ก็จะได้เป็นค่าพารามิเตอร์ตานะคะ แยกข้างระยะห่างระหว่างรูม่านตา ความโค้งหน้าแว่นมุมเทต่างๆนะคะ
เพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ เราก็จะได้เลนส์ที่มีคุณภาพแล้วนะครับ แล้วเครื่องนี้นะครับ Visio Office สาม สามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่สาขาบางนาได้เลยนะครับ